สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเนตตี้ชันนนเพลี ชื่อน้องปรินเซสสี่ขวบค่ะ หนูจะทำภูเขาไฟกันค่ะ เราจะมาทำกันเลย
อุปกรณ์
อุปกรณ์ที่หนึ่ง
น้ำยาล้างจาน
น้ำลา น้ำยาล้างจาน ผสมสีอาหาร
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู
ทำกันเลยนะคะ
ทำกันเลยนะคะ
อ่ะอ่ะน้องปิ้นเอานี่เทใส่
นี่เทใส่ใช่ไหม
ค่ะ เทใส่ให้หมดเลยค่ะ อืม พูดเบาๆสิลูกสะเบ็ดสะดัดสะเบ็ด เดี๋ยวแม่ใส่สีให้นะ
ใส่สีหนึ่ง
ใส่สีนิดนึงนะคะให้เป็นสีแดงค่ะ
สีแดง
คนๆก่อน
คนคน
อ่า อ่า ต่อไปน้องเทนี่ใส่ให้หมดเลยค่ะ เทให้หมดเลยจ้ะ อุ้ย
อูจอเลย
อ่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันแล้วว่าจะเป็นภูเขาไฟหรือยัง
ใช่ค่ะ
เทลงไปเลย ภูเขาไฟ
ภูเขาไฟเป็นไม่ใช่ภูเขาไฟ เป็นไก่ฟอง
<laughs> ภูเขาไฟลาวากันเลย โอเค
เย้ หนูทำได้แล้
อ่ะ
ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย สนุกมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ต้องลองทำนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย